เปิดคลิปมาวันนี้พาไปเก็บผักก่อนเลยนะคะ วันนี้เรามีเมนูตำแจ่วกุ้งค่ะทุกคน เป็นเมนูที่เราไม่ได้กินนานมากๆแล้วค่ะ ผักที่เก็บวันนี้จะมีใบสะระแหน่ ผักแพรว แล้วก็ผักชีค่ะ ผักเราจะใช้ที่มีแค่ในสวนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเอาพริกกระเทียมหอมแดงไปคั่วให้สุก แล้วมาตำให้พอหยาบนะคะ จากนั้นก็เอากุ้งที่ทำความสะอาดแล้วลงไปโขลกเลยค่ะ ความละเอียดตามชอบเลยนะคะ ของเราจะโขลกประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็มะกอกค่ะ เด็ดสุดเลยค่ะ เป็นจังหวะที่เราได้มะกอกมาจากบ้านแม่น้องข้าวใหม่นะคะ ปรุงรสง่ายๆเลย มีมะนาว ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะทุกคน เสร็จแล้วที่ใส่นี่ก็คือข้าวคั่วค่ะ เพิ่มความหอมนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ชิมรส ถ้าเกิดใครไม่พอใจยังไงก็เติมได้นะคะ ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ต้นหอมผักชีที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เอาข้าวเหนียวมากินรวมกันค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ?